นทั้งทหารตำรวจ ไทยอาสาป้องกันประเทศ ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้นะคะขณะนี้เนี่ยเราได้มอบความช่วยเหลือเพิ่มขึ้นไปยังครู และพลเรือน ซึ่งผู้ที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติหน้าที่ทางภาคใต้ ซึ่งทุกวันเราก็จะทราบว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นทุกวัน ฉะนั้นมูลนิธิต้องการที่จะได้ รายได้เพิ่ม ขึ้นเพื่อที่จะช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้ค่ะ เรารับผิดชอบทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย คนนะคะทั่วประเทศปัจจุบันนี้นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ รายได้ทั้งหมดหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้ว เราจะนำไป รวมกับ รายได้ที่เราจะจัด ในวันสายใจไทย ซึ่งคือวันที่หนึ่งเมษายน
ค่ะ
ที่จะถึงนี้นะคะกับช่องห้า
ค่ะ
วันที่สองเมษายนคือวันสายใจไทย ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพขององค์ประธาน
ค่ะ
คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ค่ะก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธานะคะ นอกจากท่านได้รับความสนุกเพลิดเพลินจากการแสดงที่ท่านทั้งหลายตั้งใจจะให้พวกเราได้ชมแล้ว ท่านยังได้บุญได้บุญจริงๆค่ะ
ค่ะ
กลับมาคืนสู่พวกพี่น้อง ทหารของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะมาสนุกสนานกันแล้วเนาะเราก็จะได้มอบความสุขต่อไปให้คนอื่นๆด้วยนะคะผ่านทางมูลนิธิสายใจไทยด้วยนะคะและสำหรับท่านดรเกษราล่ะคะการได้สนับสนุนในครั้งนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็กราบสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะคะก็ต้องบอกว่าสำหรับเราชาวบริษัทเสนาเดเวล็อปเมนต์นะคะเราเองก็มี ความแนวความคิดยึดมั่นอยู่เรื่องหนึ่งนะคะคุณหญิงว่าจริงๆเราคิดว่าการตอบแทนคุณสังคมเนี่ยเป็นเป็นแนวความคิดที่สำคัญนะคะแล้วอันนั้นเองนะคะที่มาว่าทำให้พวกเราในแง่ของบริษัทเสนาเดเวล็อปเมนต์ซึ่งก็เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะเราเองก็เลยได้เริ่มทำโครงการบ้านขึ้นมาโครงการหนึ่งนะคะโดยใช้ชื่อว่าบ้านโครงการบ้านร่วมทางฝันที่คุณหนึ่งได้ได้เอ่ยเมื่อสักครู่นะคะฟังแล้วชื่ออาจจะรู้สึกแปลกๆว่าทำไมชื่อโครงการบ้านร่วมทางฝันนะคะก็ต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เรามีจุดประสงค์สำคัญอย่างหนึ่งนะคะคือว่าเราเนี่ยทำธุรกิจเหมือนปกติเพียงแต่ว่าเราเอากำไรทั้งหมดของโครงการนั้นของโครงการร่วมทางฝันเนี่ยนะคะมอบให้กับทางองค์การการกุศล
อ๋อค่ะ อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลภาครัฐนะคะก็จริงๆแล้วโครงการนี้เนี่ยเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีโครงการบ้านร่วมทางฝันเนี่ยมาแล้วทั้งสิ้นสามโครงการนะคะซึ่งทั้งสามโครงการเนี่ยก็ทำให้เรามียอดเงินบริจาครวมทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยล้านบาท
ค่ะ
นะคะซึ่งทั้งหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยเราให้เราก็ให้กับองค์การการกุศลซึ่งเป็นโรงพยาบาลภาครัฐเนี่ยทั้งหมดนะคะจริงๆต้องบอกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยที่เราที่เราจัดทำขึ้นมาเนี่ยเพราะเราก็รู้สึกว่าในแง่ของเรานะคะถึงแม้ว่าจะเป็นบริษัทเอกชนเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็น หน้าที่หน้าที่